ว่าศิลปะเขมรแบบเมืองต่ำคือไม่จำเป็นต้องไปเรียนแบบว่าเป็นบาปวนอะไรเพราะว่าที่นี่แหละมันผสมหลายอันในบาปวนกับใน
Calamansi with the
นครวัดกับเกรียงมารวมกัน
iced tea with calamansi
นะฮะ
ว่ามาสดา
อาจารย์ทำไมที่เนี่ยมีพื้นที่เยอะ กันพื้นที่ได้
นั่นพนมรุ้งนะครับชุมชนเนี่ยจะมาก่อนพนมมาพร้อมพนมรุ้งชุมชนนี้มันเลยอยู่เห็นไหมครับมันเป็นการรับเขาเรียกว่ารับทิศทางกัน คือฮวงจุ้ยเขาเนี่ยรับทิศทางจากภูเขามาเลยพลังจากภูเขาพลังจากลุ่มน้ำและนี่คือศาสนสถานแห่งทุ่งนา จารึกบอกเลยครับบูชาเทพสุระที่แปลว่าข้าวทุ่งเป็นนาวาที่อยู่กลางทะเลแห่งความอุดมสมบูรณ์ ครับผมเป็นแห่งเดียวเลยครับที่บอกทั้งหมดเลยที่ปรากฏจารึกว่า ทำขึ้นเพื่อการบูชาเทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์นั่นก็คืออันดับหนึ่งครับพระอินทร์ ฮะ
ที่นี่ก็ไกด์ผีแบบ
ไม่มีครับ
ไม่จับนะ
ประเทศไทยไม่เข้าไม่จับครับ
ไม่จับ
อันนี้ประเทศไทยครับ ไก่ผี
ทำไมประเทศเราไม่ทำแบบเขามั่งอ่ะ พระอินทร์เนาะทำไมประเทศเราไม่เข้มงวดแบบเขามั่งอ่ะนะ
นะครับเดี๋ยวต้องรวมก่อนครับจะได้จบทีเดียว
โอ้
นะครับงูผู้มีอิทธิพลอำนาจก็จะกลายเป็นพญานาคหรือพญางูใหญ่ นะครับคำว่างูกับนาคาเป็นคำเดียวกันแต่คนละภาษาคือรากของภาษามันมาคนละทางแต่ความหมายเดียวกันคือสิ่งมีชีวิตที่มีหางยาว มีพิษมีอำนาจ นะครับหน้าท่าเสียนของบาปวนเนี่ยนะครับที่เราเรียนกันเป็นไงครับป้าลุคือหัวโล้นหน้าลิงหัวโล้นแต่นะครับความเป็นจริงคือหน้าที่นี่ มีหงอนขึ้นมาแล้วมีมงกุฎ3ยุคสมัยอยู่ที่เดียวกันเพราะฉะนั้นการแบ่งยุคสมัยแบบฝรั่งเศสจึงเป็นความผิดพลาดอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าชุมชนนี้นะครับเป็นชุมชนที่ใหญ่ เชื่อว่าเป็นชุมชนควบคุมอาหารแห่งเดียวในเมืองไทยเอาเป็นว่าแห่งเดียวก่อนในศิลปะเขมรคือใครมาที่นี่เนี่ยต้องการความรุ่งเรืองเนี่ยให้มาบูชาตามศักดิ์ของตามพลังนะฮะศักดิ์นี่คือหมายถึงพลังที่นี่ เพราะรอบนี้นะครับมีบาลายมีทะเลเพื่อที่จะ ทำให้ไร่นาข้าวอุดมสมบูรณ์ลวดลายของเขานะครับจึงมีลักษณะ มาครบยังครับพี่หมึก มาครบยังครับ พี่หมึกจ๋า พี่หมึกมาครบยังจ๊ะ โซน เรียกโซน นะครับ อันนี้เพื่อความเข้าใจนะครับทั้งหมดเนี้ยเราจะเรียกว่าลายอะไรครับ ลายก้านนะครับต่อดอก ลายก้านต่อดอกมันจึงต่อเป็นพิ้วๆไป
เออ
นะครับอันนี้คือตรงกลาง
แช่ไปเรื่อยๆ
ถ้า
นะครับการ
ใช่ไหม
ค่ะถ้าจบก็คือ
ที่จะแทรกเทพเจ้าเรื่องอะไรเข้าไปเนี่ยเขายังไม่ทำ
กดตรงนี้ก็จบ
หรืออาจจะทำ
อ๋อหยุดเมื่อไหร่ก็ได้
มันอยู่ที่ศิลปะของผู้สร้างตรงนี้เรียกว่าหน้าบันใช่ไหมครับ
ไม่ต้องจับไว้ก่อนก็ได้
ตรงนี้หน้า
แล้วซูม
เออ
เนี่ย
เข้าซูมออกอ่ะ
ตรงนี้เป็นอะไรครับ
ไม่ต้องซูมค่ะเพราะว่ามันเป็นวิดีโอ แล้วก็โฟกัสไปเรื่อยๆ
มาลัย
มาอะไรก็ต้องเดิน
ใช่ไหม
นะครับถ้าหน้าของที่นี่จะมีความแปลกพิเศษก็คือคายพวงมาลัย
เองใช่ไหม
แต่จริงๆเขาไม่ได้คายครับเนื่องจากว่าการแกะสลักและยันหัวเนี่ยช่างโบราณไม่อยากจะเสียไปจึงเอาพวงมาลัยมาใส่ไว้ที่ปากนาคเป็นนาคคายพวงมาลัยออกมา มาลัยหมายถึงอะไรครับ หมายถึงสิ่งที่พูดออกมานาคเปล่งวาจาอันเป็นมงคลออกมา มาลัยคือดอกไม้หอมครับ ที่บูชาแห่งเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ได้กลิ่นอะไรเลยท่านไม่ได้เข้าเทวสถานแห่งนี้ ตอนนี้ท่านได้กลิ่นหอมหวนจากการนาค ได้อวยพรท่านแล้ว นาคคายมาลัยมาลัยหมายถึงความหอมและอะไรครับ สายน้ำ ไม่ต่างจากมังกรจีนครับที่อธิบายมานะครับ อันต่อมาครับเทพเจ้าประจำทิศตะวันออกครับ ทรงช้าง สามเสียนนะครับเพราะฉะนั้นเทพเจ้าที่เป็นเทพประจำทิศเหนือ ตะวันออกนะครับและเป็นเทพเจ้าที่ พูดถึงความอุดมสมบูรณ์เป็นเทพดั้งเดิมอันดับหนึ่งก่อนที่สายวานิกายจะเข้ามา หรือองค์อิน หรืออินทรา นะครับเทพเจ้าองค์นี้นะครับจะเป็นเทพเจ้าที่ก่อให้เกิด ตรงนี้เป็นร่องรอยของคนโบราณครับเขาเรียกว่าตัวพีกรรม เคยเห็นลูกนิมิตไหมครับ ทำไมต้องตัดลูกนิมิต ในยุคบรรพกาลเนี่ยเราจะบูชาสัตว์ ใช่ไหมครับเพื่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์เช่นเคยดูหนังดูละครไหมครับก็ต้องเอาผู้หญิงพรหมจรรย์มาตัดหัวก่อนที่จะออกเรือเดินไปกรุงทรอยเนี่ยต้องฆ่าลูกสาวตัวเองใช่ไหมครับทุกอย่างนี่คือตัวพีกรรมตัวพีกรรมคือสิ่งทั้งหมดครับ นี่คือภาพง่ายๆแต่มันกลายเป็นศิลปะนะครับพอเข้าใจความหมายทับหลังแล้วนะครับ ไปดูหน้าบันโอ้หน้าบันครับ เริ่มกินข้าวมากครับ นั่นคือหน้าบันนะครับไม่ต่างกันเรามาดูตรงนี้ ไม่ทับหลัง
อันนี้ทับหลังอันนี้หน้าบานอาจารย์ ทดสอบนักศึกษานักเรียนป่ะเนี่ย
อันนี้เป็นหน้าบัน
ใครที่อ่านปุราณะนะครับเอาเอ๋พอจำ
เก๊ติดโทรศัพท์ค่ะ
เอ๋เอ้ย
เก๊โทรศัพท์ค่ะ
ไปหาอ่านฤาษีทั้ง7หรือโยคะทั้ง7นะครับ1 2 3 4 5 6 7แห่งสายวานิกาย มหาฤาษีผู้มีอำนาจสูงสุดมีบางองค์ครับวยสะ นะครับวยสะมัดรจนานะครับ มหาภารตะ บางฤาษีบางองค์นะครับที่ไปทำตำนานสาบคนนั้นเป็นอย่างนี้สาบคนนี้เป็นอย่างนั้นนะครับนี่คือฤาษีทั้ง7แห่งสายวานิกาย นะครับด้านล่างนะครับด้านล่างสลักไม่ลึกเห็นไหมครับ แสดงว่าช่างคนเดียวคนนั้น อันนี้น่าจะเป็นลูกศิษย์ นะครับตระกูลช่างที่นี่จะมีเทพเจ้าประจำทิศครับเทพเจ้าคนนี้นั่งชานขาว เป็นท่าอะไรครับ
อันนี้ของปลอม
ของปลอมครับ
ดีลาสนะ
ปลอมครับ นะครับ
เอ้ยต้องห้อยเท้า
มหาราชลีลา
ฮะมหาลีลาสนะนะครับมหาลีลาสนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นภาพมงคลอยู่ในซุ้มอะไรนะครับก็ย่อมแสดงให้เห็นว่าเมื่อท่านผ่านไปแล้วสายน้ำจะพัดมาอย่างเห็นไหมครับม้วนเกลียวคือสายน้ำจะมาและเหนือสายน้ำมันได้แก่ ต้นข้าวที่ขึ้นอุดมสมบูรณ์ อันนี้คือมีนิ่ง แต่เราเขามากระเป็นลายต่างๆอันนี้คือลายก้านขดนะครับอันนี้ก้านต่อดอกธรรมดาอันนี้ซุ้มเรือนแก้วอันนี้ฤาษีทั้ง7ครับเดี๋ยวจำได้ไหมเอ๋เอ๋อยู่ไหน จำฤาษีทั้ง 7ได้ไหม
เช้าเช้า
สงสัยว่าชื่ออะไรบ้าง จำไม่ได้ใช่ไหมครับไปเปิดเน็ตครับมีเชิญครับ
อาจารย์คะแล้วเทพตรงกลางนั้นใครล่ะคะ
เทพประจำทิศครับ คือเวลาเราดูเทพประจำทิศเนี่ยบางครั้งเนี่ยถือดอกบัวขาบก็เป็นพระอินทร์ได้ อย่าลืมนะครับเทพประจำทิศถ้าเขาวางตะวันออกพระอินทร์ถามว่าบางทีเนี่ยตะวันออกอาจจะไม่ใช่พระอินทร์ก็ได้แต่ถ้ามีถืออย่างเงี้ยดอกบัวขาบเนี่ย เราจะตีความว่าพระอินทร์เพราะเราบางครั้งเนี่ยช่าง เมื่อแกะไป หายลืมช้าง จะเสร็จแล้วทำไง ใช่ไหมครับจะให้ห้อยขาเอ้าไอ้ขานี่ก็ขึ้นไปแล้วจะมานั่งห้อยทำไม่ได้ให้กูหนีมันเข้าไปแล้วกัน ช่างนะครับอย่าคิดว่ามนุษย์สร้างครับมันเลยการคัมภีร์ 100% ไม่ได้นะครับแต่อยู่ที่ว่าเขาเอาทับหลังนี้ไว้ที่ไหน นะครับไว้มุมไหนของเราครับเชิญครับ
พูดหน่อย
พูดหน่อยพูดหน่อยวิดีโอ
พูดหน่อย
ตอนนี้เป็นทางเดินนะครับซึ่งกรมศิลปากรได้จัดทำให้เรียบร้อยนะครับแต่เดิมเนี่ยเราจะเข้าทางอื่นแล้วก็จะมั่วเข้าไปกันตอนนี้กรมศิลป์ก็ได้มาปักหลักเขตนะครับแล้วก็ทำทางเดินฉนวนทางเดินให้นักท่องเที่ยวได้เดินนะครับเป็นที่นิยมมากเพราะว่าร่มรื่นครับ
ไหวไหวหนุกดีหนุกดี พี่เบื่อถ่ายรูป
เมื่อท่านได้ทราบความหมายเห็นไหมครับและท่านจะเห็นความหมายของมันเนี่ยอยู่ทั่วปราสาทเลยคล้ายๆกันซ้ำๆกันทั้งนั้นและทั้งประเทศแต่มันก็จะมีบางอย่างซ่อนอยู่ครับเดี๋ยวเราไปหากัน ไม่ครับมันเป็นคัมภีร์ตัวนะ มันคือกับ ซึ่งถ้าเป็นสายวัดก็จะใช้คัมภีร์ดูเนื่องจากว่าเป็น
ตัดก็ได้ค่ะบี
เราก็ไม่รู้ว่า
หยุดตรงปุ่มแดง
ของหนูเองค่ะ
พระราชาแห่งสรพธมกับพระราชาแห่ง เมืองต่ำเนี่ยจะเป็นพระราชาคนละคนกัน ถึงแม้ว่าในกษัตริย์กัมพูชาจะใช้ว่าอาทิตยวรมันก็ตามแต่ที่นี่นะครับในช่วงบาปวนเนี่ย มีกษัตริย์ปกครองเองนะครับ ด้านบนนะครับด้านบนปราสาทนี้จะมีเสาประดับกรอบประตูนะครับมีเสากรอบประตูเสาประดับกรอบประตูนะครับ
เอาวิวด้วยนะ
ตายลูก
อ๋อไม่เป็นไรครับคุณนี่ลีเขาลื่นแล้วเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาได้ นะครับ โคปุระนะครับภาษาสันสกฤตเราจะเรียกว่าโคปุรัมนะครับโคปุรัมนะครับนิกายของสันสกฤตนะนิกายของฮินดูนะครับจะเรียกว่า
อุ้ยตายหาแล้ว อุ้ยโทษโทษโทษ
ครับคือประตูกลางเนี่ยเขาสร้างให้เทพเจ้าเข้าออกนะครับเขาไม่ได้สร้างให้ประชาชนเข้าออก กษัตริย์โบราณเองเนี่ยจะมีสำนักเป็นฐานะเป็นสมมุติเทพจะเข้าตรงกลางในขณะเบื้องขวาและเบื้องซ้ายเนี่ยจะเป็นพระยาพระวงศ์มเหสีเข้าทางซ้ายขวาเท่านั้น ผู้ที่เข้าตรงกลางโดยที่ไม่มีพลังอำนาจจะเป็นกาลี นะครับจะไม่มีความรุ่งเรือง ใดๆแต่อำนาจนั้นมันได้หมดไปแล้วนะครับเราเข้าได้นะครับมันได้จบไปแล้วนะครับไม่มีอะไรด้านบนนะครับเราก็คงรู้กันอยู่ว่าเป็นศิลปะซึ่ง น่าแปลกครับว่ามีการแกะน่าจะแกะช่างที่แกะเนี่ยแกะเลียนแบบในเรื่องราวของพระกฤษณะกำลังรบกับนาคกริยะ นาคกริยะเป็นความหมายของความยิ่งใหญ่ในสายน้ำเป็นผู้ที่เลวทราม ที่ต้องการหมายจะสังหารพระกฤษณะ ผู้เข้มแข็ง นะครับการที่นาคออกมาพ่นน้ำใส่ พ่น พิษใส่บ่อน้ำเนี่ย เพื่อให้ ฝูงโคปานโคปีเนี่ยอันกระด้างกระเดื่องต่อพญาคงเนี่ยพญาคงพญาพานนะไป เดี๋ยวจำไว้ก่อน
ฤาษีฤาษี
โอ้ขอโทษที นะ
ให้ฤาษีตาย
เอาแล้วไม่เดินมาล่ะ จะทำอะไรเหรอ ให้ตะโกนไปไง ได้ยิน
ก็เล่าให้จบที่
นะครับก็คือว่า
แล้วทางโค้งไปกิน
การที่พระกฤษณะคือศาสนาใหม่อันนี้คือเบื้องลึกนะครับพระกฤษณะจะไม่เอาองค์อินทร์ จะสังเกตว่าพระอินทร์เนี่ยจะต่อสู้กับพระกฤษณะโดยตลอดพระอินทร์คือเทพเจ้าองค์ใหม่ผู้ที่จะมาเหยียบ พระอินทร์อันเป็นศาสนาดั้งเดิมของที่นี่ วิธีการสร้างก็คือเขาจึงสร้างเรื่องปกรณำมาใหม่ซ้อนไปในปกรณำเก่าโดยมีความต่อเนื่องเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปคิดว่าคุณอ่านนิทานเล่มหนึ่งแล้วคิดว่ามันอ่านเขียนสมัยเดียวมันอาจจะเขียนมา10 ครั้งและ10 ครั้งมันอาจจะสอดแทรกแล้วดัก edit กันใหม่หมดแล้วนะครับพระกฤษณะฆ่านาคกริยะหมายถึงพระกฤษณะได้สังหารสิ่งที่เรียกว่า งูหรือความอุดมสมบูรณ์เพื่อจะประกาศตนว่าอำนาจแห่งไสยวนิกายหรือว่านิกายใหม่ได้เดินมาถึงที่นี่แล้ว นะครับ ด้านบนนะครับตรงที่คุณหมอวันชัยเหยียบนะครับเราเรียกว่าปีกอัฒจันทร์ปีกา ในที่พนมรุ้งจะสวยกว่านี้นะครับตรงนี้จะมีการทำอัฒจันทร์ปีกาอัฒจันทร์ปีกาคืออะไรคือ อัฒจันทร์แบบสนามฟุตบอลนะครับเป็นที่ที่เพื่อเดินขึ้นสู่
ข้างใน
นะครับ
ข้างในชัด
ด้านในนะครับเราจะมีทับหลังมีเทพประจำทิศครับเห็นไหมครับมีบุคคลถือดอกบัวขาว นะครับอันหมายถึงใครครับ นะครับอันหมายถึงพระอินทร์เพราะอะไรครับก็เพราะว่า พระอินทร์ไม่จำเป็นต้องทรงช้างเอราวัณนะครับการสลักว่าสร้างเมื่อไหร่ยังไงจะอยู่บริเวณตัวกรอบหน้าต่างนะครับดูดีๆ
มีอักษรขอม
นะครับมีคนหลายคนถามว่าทำไมที่ปราสาท ตาเมืองทมเป็นไงครับ เห็นไหมครับเหมือนที่ตาเมืองทมไหมครับอิทธิพลของศิลปะแบบเมืองต่ำเนี่ยมันคืออิทธิพลที่ส่งไปสู่ตาเมืองทมเพราะฉะนั้นจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าตาเมืองทมกับเมืองต่ำเนี่ยมีศิลปะเดียวกันแต่ เราถ้าเราเรียนแบบฝรั่งเศสมันจะโยนไปให้ฝรั่งโยนไปให้เขมรว่าศิลปะแบบปาป่วน ซึ่งไม่ใช่ นี่คือศิลปะแบบ เมืองต่ำซึ่งยังเถียงพยายามสร้างดูอธิษฐานปีกาครับ ลวดลายแห่งความมงคลนะครับ คือเขากำลังเอาเปลี่ยนเอาโลกที่คุณกำลังเดินเนี่ยหมายถึงคุณกำลังเดินจากไหนครับท้องฟ้าลงมาครับ นี่คือการกลับจากหน้าด้านบนกลับมาวางให้พวกคุณเดินเข้ามาสู่สวรรค์ครับ นี่คือคุณกำลังเดินเข้าสู่สวงสวรรค์
ผมจะขึ้นสวรรค์นะบัดนี้
นะครับปราสาทนี้ก็จะแตกต่างจากปราสาทอื่นๆตรงที่โคปุรัม ถ้าเราไปเที่ยววัดแขกครับเราสังเกตทางเข้าได้ไหม สีลมครับ คุณเห็นโคปุรัมเขาไหม ในอินเดียนะครับโคปุรัมทางเข้าจะต้องใหญ่และสวยกว่าศาสนสถาน เป็นความศักดิ์สิทธิ์นะครับใครเข้าโคปุรัมมาหรือโคปุระเนี่ยประตูมาแล้วด้านเนี้ยเข้ามาไม่ผ่านสิ่งที่ใหญ่และสวยงามศาสนสถานนั้นไม่อันนี้ก็จะมีร่องรอยของการปิด เราเรียกว่าอะไรครับ เราเห็นอะไรครับ เราห้ามตอบ
ที่วลึง
เราเห็นอะไรครับ เราเห็นอะไรอยู่ตรงนี้ครับเขาล้อมอะไรอยู่ครับ
บัว
บัวแปดแฉก
บัวแปดกลีบครับ
สัตตบัน
ตรงนี้นะครับคือจุดที่วางศิลาฤกษ์ของเขานะครับเมื่อยกหินออกเราได้ขุดพบหินที่วางศิลาฤกษ์เป็นแผ่นบัวแปดกลีบทองคำ นี่คือจุดวางศิลาฤกษ์ครั้งแรกของที่นี่ครับ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะขุดโคปุระเมื่อไหร่เราจะสามารถรู้ทันทีว่าที่นี่ ได้เริ่มสร้างอย่างสมบูรณ์แล้วด้านบนนะครับเราจะเห็นนะครับการเข้าเดือยเครื่องไม้ทั้งหมดจะเป็นเครื่องไม้แบบที่ล้อมาจากศิลปะแบบพระวิหาร ด้านบนจะเป็นหลังคานะครับ สันคานไม้และมุงกระเบื้องครับ กระเบื้องเนี่ยผมเก็บไปหลายใบนะครับ ไม่เกี่ยว นะครับถ้าถามว่าทำไมที่คุณหนุ่ยถามว่าทำไมที่เมือง ตาเมืองทม เห็นไหมครับตรงการวางสันสามเหลี่ยม เหมือนกันครับเพราะที่นี่คือศิลปะหรือการวางการเรียงหินแบบเดียวกัน ถ้าสังเกตนะครับที่นี่จะมีการเรียงหินเพื่อล็อกนะครับ มีการเรียงหินเพื่อล็อกหินนะครับไม่ให้เคลื่อนย้ายออกไป นะครับมีเทคนิคการเรียงหินแบบเคลื่อนย้ายไม่ให้เคลื่อนไหวได้แต่เป็นที่น่าเสียดายครับเพราะตอนที่มาครั้งแรกดินสูงประมาณหัวผม นะครับก็มีการไถเถไปตามภูมิประเทศนะครับเชิญนะครับเชิญด้านในก่อน
ที่การ์ดฟู
ตรงนั้นที่นี่ครับ
แล้วมันมีไอ้ตัวนี้อยู่ได้ยังไง
การ์ดเต็ม
การ์ดเต็มแล้ว
ค่ะ
มันจะ transfer ไปตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไม่ได้ใช้เลยนะ
ไม่ ก็กดลงไป
เขาประดับกรอบประตูนะครับโคปุระแยกตะวันออกนี่นะครับ
กดลง กดการ์ด เห็นไหม
ไม่ครับโคปุระ
Set up เหรอ
ไม่ต้องเซตนะฮะ
เนี่ย กดคลิกตัวไหน หรือว่า
ครับที่นี่ครับเราจะเห็นการสลักลายนะครับจากที่เริ่มสลักเข้าไปลึกใช่ไหมครับตัวนี้ลายก้านขดใช่ไหมฮะมีโอ้โหมีมิตเป็นมิติแต่ขอโทษครับดูเขาล่างขึ้นไปครับ เห็นไหมครับ
ข้างบนไม่เสร็จเหรอหรือว่าแค่นั้น
คือ ยังสักหยุดพอดีกษัตริย์ตาย
ตาย
คุณเลิกแล้วกันพอสวรรคตแล้วกลับบ้าน
เลยต้องหยุด อาจารย์ของรุ่นนี้กับบรรทายตะลี หินสีเดียวกันนะ
เก่ากว่า หินใกล้เคียงกันครับหินเกือบสีเดียวกัน
ใช่ไหม สีชมพูเหมือนกัน
ครับเกือบใกล้เดียวกันแต่บรรทายสลีเนี่ยอันนั้นก็เป็นพราหมณ์อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอันนั้น hardcore เลย
พราหมณ์ในเมืองว่างั้น พราหมณ์ในวัง
พราหมณ์ที่แบบพวกนักบวชที่มีความสามารถในการแกะสลักและเข้าใจเขาจะเล่าอย่างเช่นอยู่ดีไปเอาอะไรนะ นรสิงห์วตารอ่ะ
อืม
ที่ไทย
อ่าอ่า
ตรงประตูที่นรสิงห์
ทรวาร
เอาไปใส่เฉยไม่มีที่ไหนครับแสดงว่าคนนี้รู้
อืม อืม
ได้ที่เดียว
เรื่องคัมภีร์เยอะ แล้วจะสามารถเอ้ยเอาไว้ตรงนี้นะแล้วเขาก็จะสลักเขาสั่งงานเองไม่ได้
ความพริ้วของกลีบผมว่ามันใกล้เคียงนะ
ใกล้ครับใกล้ลึกความลึกครับความลึก
ความลึกพริ้วของใหม่
ครับ แต่ที่นี่เสียเยอะเนี่ยคือเหมือนกับช่างที่เนี่ยน่าจะเรียนตระกูลเดียวกันแต่ เชิญต่อเลยครับแต่คือ
ตาย
ทำไมอาจารย์รู้ว่าเป็นช่างอินเดียฮะ
เหมือนกับว่า
เชิญด้วยกันเลยฮะ
คือช่างไทยยังไม่เก่ง
สุดยอด
ไม่ใช่แล้วทำไมไม่ใช่ช่างจากเขมร
ใครถาม
นี่จะดีครับ
ถามว่า
หาตอบแทนเลยดิคุณหายไหม
ก็ถามว่าตอบ
ทำไมไม่ใช่ช่างเขมร
รู้ได้ไงก็มาจากอินเดีย
เพราะว่าในยุคของเขมรเองนะครับมันรับอิทธิพลอินเดียคือที่เราเชื่อว่าโคปุระทั้งสี่ดูวิธีการวางผังนะครับ วางผังรูปสี่เหลี่ยมแทนที่จะเอาบ่อน้ำสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับเขาวางน้ำ L คือพูดง่ายๆว่าเขาอยากจะวางเพื่อบอกว่ามันล้อมทั้งหมดและตัวที่เราเดินเข้าไปเนี่ยคือสะพานสายรุ้งทั้งสี่ที่เข้าสู่สวรรค์นะครับ